เรียนอาจารย์ทุกท่านและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พวกเรากลุ่ม สิบห้า นะคะ ขอนำเสนอการศึกษาเรื่องการพัฒนานวัตกรรมสำหรับการส่งเสริมการตรวจเต้านมด้วยตนเองของนักศึกษาค่ะ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือผู้ช่วยศาสตราจารย์น้ำอ้อยภักดีวงศ์ค่ะ และสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวสุภชาสานนท์ค่ะ สอง นางสาว KANITTH WORAMUEN ค่ะ สาม นางสาวนิรชาโพชัย และนางสาวชยานิสเสาหงส์ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ แนวโน้มของการเกิดมะเร็งเต้านมระดับโลกนะคะ ตามข้อมูลของ ดับเบิลยู เอช โอ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในโลกนะคะ โดยมีผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ สองจุดสาม ล้านคนทั่วโลก มะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจากมะเร็งอันดับต้นๆนะคะ รายงานว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมทั่วโลกประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น รายค่ะ แนวโน้มของการเกิดมะเร็งเต้านมในประเทศไทยนะคะ จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าหญิงไทยเป็นมะเร็งเต้านมมากที่สุดจำนวน สามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราย สำหรับมะเร็งเต้านมส่วนมากพบในหญิงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มากสุดจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ราย รองลงมาคืออายุ ห้าสิบ ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีนะคะ จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย และอายุ สี่สิบ ปีถึงอายุ สี่สิบเก้า ปี จำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย มีแนวโน้มอัตราการเกิดโรคเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คาดว่าพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ราว สองหมื่นสองพัน รายต่อปีค่ะ ข้อมูลจากกรมการแพทย์นะคะ ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะคะ เสียชีวิตประมาณ สี่พันแปดร้อย ราย ซึ่งคิดเป็นอัตราการเสียชีวิตประมาณ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ ความรุนแรงของปัญหานะคะ มะเร็งถือว่าเป็นปัญหาที่สาธารณสุขให้ความสำคัญ เพราะเป็นโรคที่รุนแรง การรักษามีโอกาสหายนะคะ เป็นไปได้น้อย ซึ่งมีแนวโน้มอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยสถิติองค์การอนามัยโลก พบว่ามะเร็งเต้านมนะคะ เป็นมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในทั้งสองเพศ โดยทั่วโลกนะคะ มีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ปีละ สองจุดสองหก ล้านคนค่ะ โดยมีอัตราการเสียชีวิต หกสิบแปด ล้านคนต่อปีค่ะ หรือในหนึ่งชั่วโมงนะคะ จะมีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งเต้านม เจ็ดสิบแปด คนค่ะ โดยสำรวจในประเทศที่พัฒนาแล้ว และอุบัติการณ์ที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านมนะคะ สูงกว่าประเทศไทยหลายเท่า คือในผู้หญิงต่างชาติ แปด คนนะคะ จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านม หนึ่ง คนค่ะ จากสถิติสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มะเร็งที่พบมากสุด สิบ อันดับแรกในผู้หญิงคือเอ่ออันดับหนึ่งคือมะเร็งเต้านมนะคะ ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะคะ จากข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบว่ามีผู้ป่วยหญิงไทยนะคะ ป่วยด้วยมะเร็งเต้านมนะคะ รายใหม่ราว หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อปีค่ะ หรือคิดเป็น สี่สิบเก้า คนต่อวัน และมีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมนะคะ ราว สี่พันแปดร้อย คนค่ะ หรือคิดเป็น สิบสาม คนต่อวันค่ะ ซึ่งแนวโน้มอัตราการเกิดโรคเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะคะ รายใหม่ราว สองหมื่นสองพัน คนต่อปี ปัจจุบันยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่ว่าพบว่ามีปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคได้มากขึ้นจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต รวมถึงบางปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เช่น ความผิดปกติของพันธุกรรม และก็อายุที่มากขึ้นค่ะ วิธีการคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะ มี ห้า วิธีนะคะ หนึ่ง การตรวจเต้านมด้วยตนเอง โดยการดูและคลำ จะใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางของมือข้างซ้ายนะคะ คลำเต้านมข้างขวาให้ทั่วเต้านมค่ะ โดย สาม นิ้วที่ใช้นะคะ จะเรียงชิดติดกันในการคลำทุกส่วนของเต้านม และคลำบริเวณต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้และบริเวณไหปลาร้าพร้อมสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเต้านมนะคะ ทั้งสองข้าง หัวนม สีผิว การบวม รอยบุ๋ม และรอยย่นของผิวหนัง รวมทั้งบีบหัวนมดูนะคะ ว่ามีเลือดหรือของเหลวไหลออกมาหรือไม่นะคะ แล้วก็จะทำสลับกันให้ครบทั้งสองข้างค่ะ สองนะคะ การตรวจเต้านมโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ การศึกษาส่วนมากมักใช้วิธีนี้ร่วมกับการถ่ายภาพรังสีเต้านมในการตรวจคัดกรองนะคะ ทำให้มีข้อจำกัดในการบอกประโยชน์ของวิธีการตรวจเต้านมโดยแพทย์ หลายการศึกษานะคะ พบว่าวิธีนี้ช่วยเพิ่มความไวในการตรวจมะเร็งเต้านมนะคะ ร่วมกับการถ่ายภาพรังสีเต้านม แต่มีผลต่อการลดอัตราการตายจากมะเร็งเต้านมอย่างไม่ชัดเจนนะคะ การศึกษาที่เปรียบเทียบโดยตรงของระหว่างการตรวจเต้านมนะคะ โดยแพทย์กับไม่มีการคัดกรองนะคะ ซึ่งทำให้ประเทศที่ยังไม่มีการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเนี่ย ด้วยการถ่ายภาพรังสีนะคะ เช่นการศึกษาของประเทศฟิลิปปินส์พบว่ายังไม่สามารถสรุปผลได้ ส่วนอีกสองการศึกษานะคะกำลังอยู่ระหว่างการศึกษา ดังนั้นจึงสรุปว่ายังไม่มีการศึกษาที่ดีพอที่จะสรุปประโยชน์ชัดเจนของการตรวจเต้านมโดยแพทย์ในการคัดกรองมะเร็งเต้านมค่ะ
สาม การตรวจเต้านมด้วยการถ่ายภาพรังสีเต้านม แมมโมกราฟี สำหรับการตรวจวิธีนี้จากข้อมูลการศึกษาเมตานาลิซิสในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่าสามารถลดอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมในผู้หญิงอายุ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเก้า ปีได้ร้อยละสิบห้า อายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีได้ร้อยละสิบสี่ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ร้อยละสามสิบสอง สรุปคือสามารถลดอัตราตายจากมะเร็งเต้านมในผู้หญิงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ แต่ในผู้หญิงที่มีอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี ถึงแม้ว่าสามารถลดอัตราตายจากมะเร็งเต้านมได้ แต่แต่ไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ ส่วนผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่นอนค่ะ สี่ การตรวจเต้านมด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง อุลตราโซโนกราฟี สามารถตรวจพบมะเร็งเต้านมได้เพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีอายุน้อยหรือมี dense breast แต่พบผลบวกลวงสูงถึงร้อยละ สองจุดสี่ ถึง สิบสองจุดเก้า วิธีนี้ยังไม่แนะนำในการตรวจคัดกรองค่ะ ห้า การตรวจเต้านมด้วยรังสีแม่เหล็ก เอ็ม อาร์ ไอ Breast ยังไม่แนะนำให้ตรวจคัดกรองในประชากรทั่วไป เนื่องจากพบผลบวกลวงสูง นอกจากนี้เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ยังไม่แพร่หลายและมีราคาสูง รวมทั้งยังไม่มีการศึกษาที่ดีที่ยืนยันว่าวิธีนี้สามารถลดอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมได้ แต่แนะนำให้ตรวจคัดกรองด้วย เอ็ม อาร์ ไอ และ แมมโมกราฟี ในรายที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมสูงกว่าร้อยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เท่านั้น ได้แก่ผู้ป่วยที่มีญาติพี่น้องเป็นมะเร็งที่มีการกลายพันธุ์ของ บี อาร์ ซี เอ วัน และ บี อาร์ ซี เอ ทู ผู้ป่วยที่มีประวัติมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งรังไข่ในครอบครัว และผู้ที่เคยได้รับการฉายรังสีรักษาบริเวณหน้าอก สรุปความรู้จากการทบทวนการส่งเสริมการตรวจเต้านมด้วยตนเอง ความสำคัญของการตรวจเต้านมด้วยตนเอง มะเร็งเต้านมเป็นโรคที่พบมากเป็นอันดับหนึ่งในสตรีไทย สตรีทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านม แนวทางที่ดีที่สุดในการลดอัตราตายจากมะเร็งเต้านมคือ การค้นหาและการตรวจวินิจฉัยโรคมะเร็งเต้านมให้ได้ในระยะเริ่มแรก มะเร็งเต้านมสามารถรักษาให้หายได้ ถ้าตรวจพบในระยะเริ่มแรก ประโยชน์จากการตรวจเต้านมด้วยตนเอง ช่วยให้ตรวจพบมะเร็งเต้านมระยะแรก การตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้รู้ลักษณะของเต้านมที่ปกติของตนเอง และหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ก็จะสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตนเองได้ง่ายและรวดเร็ว งานวิจัยในประเทศไทยใช้การสอนการส่งเสริมการตรวจเต้านมด้วยตนเองตลอดจนใช้สื่ออะไรบ้างในกลุ่มตัวอย่างนักศึกษา แผนการสอนสื่อสไลด์ สื่อวิดีทัศน์การตรวจเต้านมด้วยตนเองของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ แผนพับแสดงวิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเอง ขั้นตอนของวิดีทัศน์ ปฏิทินบันทึกการตรวจเต้านม งานวิจัยในต่างประเทศใช้สื่อการสอนส่งเสริมการตรวจเต้านมด้วยตนเองตลอดจนใช้สื่ออะไรบ้างในกลุ่มตัวอย่างนักศึกษา PowerPoint Presentation Review by Experts Brochure illustrating the steps of B S E Watch District A questionnaire assessing knowledge of breast cancer and B S E Watch Use สื่อการสอนส่งเสริมการตรวจเต้านมด้วยตนเองของคณะในห้องแลบมีอะไรบ้าง เป็นเต้านมเทียมตามรูปเลยนะคะ ข้อเสียและข้อบกพร่องอะไรที่นักศึกษาต้องพัฒนาสื่อขึ้นมาใหม่ นวัตกรรมเดิมมีความชำรุดเนื่องจากใช้มาหลายปี ความเสมือนจริงที่จำกัดไม่สามารถเลียนแบบความรู้สึกของเต้านมจริงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต้านมของแต่ละบุคคลมีลักษณะเนื้อเยื่อที่ต่างกัน เช่น ความนุ่ม ความหนา และไขมันใต้ผิวหนัง ก้อนเนื้อที่ฝังในเต้านมเทียมอาจให้ความรู้สึกต่างจากเต้าเนื้อในเต้านมคนจริงค่ะ การตรวจพบก้อนเนื้อ อาจไม่แม่นยำ ขนาดและตำแหน่งของก้อนเนื้อจำลองถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า อาจทำให้ผู้เรียนรู้รู้สึกว่าการตรวจหาก้อนเนื้อเป็นเรื่องง่าย ซึ่งในความเป็นจริงก้อนเนื้ออาจมีลักษณะต่างกัน และซ่อนอยู่ในบริเวณที่ตรวจพบได้ยาก อาจทำให้ผู้เรียนคุ้นเคยกับตำแหน่งของก้อนเนื้อมากเกินไป และเมื่อตรวจเต้านมจริงอาจเกิดความสับสน ไม่สามารถจำลองอาการผิดปกติอื่น ๆ ของเต้านมได้ครบถ้วน เช่น ผิวหนังบุบ หัวนมผิดปกติ หรือการหรือของเหลวไหลออกจากหัวนม ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนสำคัญของมะเร็งเต้านม วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อพัฒนาสื่อการสอนนวัตกรรมในการส่งเสริมการตรวจเต้านมด้วยตนเอง สอง เพื่อทดสอบผลของสื่อการสอนนวัตกรรมในการส่งเสริมการตรวจเต้านมด้วยตนเอง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพื่อช่วยให้นักศึกษาเข้าใจและมีทักษะในการตรวจเต้านมด้วยตนมากขึ้น สอง เพิ่มความมั่นใจของนักศึกษาในการตรวจเต้านมด้วยตนเองมากขึ้น สาม เพื่อให้นักศึกษามีทักษะและบอกอาการผิดปกติอื่น ๆ ของเต้านมได้ครบถ้วน สี่ เพื่อช่วยให้พบก้อนเนื้อหรือความผิดปกติในระยะแรกเริ่มต้น ห้า เพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้และการเรียนรู้ด้วยตนเอง หก เพื่อสนับสนุนให้เกิดพฤติกรรมการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง กรอบแนวคิดของการศึกษา ส่งเสริมการตรวจเต้านมด้วยตนเอง สร้างการรับรู้โอกาสเสี่ยงและความรุนแรงของโรคมะเร็งเต้านม การรับรู้ประโยชน์และลดอุปสรรคในการตรวจเต้านมด้วยตนเอง โดยการบรรยายประกอบสื่อวิดีทัศน์ สร้างความรู้สึกความสามารถในการตรวจเต้านมด้วยตนเอง โดยดูวิดีทัศน์ การสาธิตการตรวจเต้านมกับหุ่นจำลองเต้านมและสาธิตย้อนกลับการตรวจเต้านม กระตุ้นเตือนด้วยแผนพับ การตรวจเต้านมด้วยตนเอง หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมและการตรวจเต้านมด้วยตนเอง สอง การตรวจเต้านมด้วยตนเอง สาม ความพึงพอใจค่ะ
สรุปความรู้จากการทบทวนการส่งเสริมการตรวจเต้านมด้วยตนเอง วิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเองนะคะ มี สาม ท่าดังนี้ ท่าที่ หนึ่ง ท่ายืนหน้ากระจก ท่าที่ สอง ท่านอน ท่าที่ สาม ท่าตรวจขณะอาบน้ำ การคลำนะคะ มี สาม แบบค่ะ หนึ่ง คลำเป็นก้นหอยหรือตามเข็มนาฬิกา สอง คลำตามแนวนอนขึ้นลง ขนานกับลำตัว สาม คลำเป็นรัศมีรอบเต้านมหรือรูปลิ่มค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตรวจนะคะ ตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอ ทุกวันที่ เจ็ดถึงสิบ นับจากวันที่มีประจำเดือนวันแรก ตรวจเต้านมขณะที่เต้านมอ่อนนุ่ม ไม่คัดตึงหรือเจ็บค่ะ ข้อแนะนำนะคะ สตรีอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี ตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือน และพบแพทย์ตรวจทุก หนึ่งถึงสาม ปี สตรีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ควรเพิ่มการตรวจเอ็กซเรย์เต้านมแมมโมแกรม และอัลตราซาวด์ทุก หนึ่ง ปีค่ะ สตรีที่มีอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปี ถ้ามีประวัติบุคคลในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านม ควรตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือน และตรวจเอ็กซเรย์เต้านมตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปีค่ะ สิ่งผิดปกติบริเวณเต้านมที่ควรรีบมาพบแพทย์นะคะ หนึ่ง คลำพบก้อนตุ่มหรือแข็ง สอง มีอาการบวม แดง ร้อน หรือเต้านมที่มีสีผิวคล้ำขึ้น สาม มีการเปลี่ยนแปลงของขนาดและรูปร่าง สี่ มีการเปลี่ยนแปลงบริเวณผิวหนังเต้านม เช่น ผิวหนังหยาบเหมือนผิวส้ม มีรอยบุ๋ม รอยนูน รอยย่น ห้า หัวนมมีลักษณะดึงรั้ง หรือลอกเป็นเกล็ด มีอาการคัน หก มีเลือดหรือน้ำเหลืองไหลออกจากหัวนมค่ะ การตรวจเต้านมด้วยตนเอง ท่าที่หนึ่ง ยืนหน้ากระจก หนึ่ง วางแขนไว้ข้างลำตัว ดูรูปร่าง ขนาดของเต้านม ระดับของหัวนม และสีผิวของเต้านมทั้งสองข้าง สอง ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ดูขนาด รูปร่าง และลักษณะผิดปกติของเต้านม เช่น รอยบุ๋ม รอยนูน แผล หรือการอักเสบ สาม วางมือทั้งสองข้างไว้บนสะโพก และกดน้ำหนักลง หรือเกร็งหน้าอก เพื่อดูสิ่งผิดปกติของเต้านม สี่ โน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อดูสิ่งผิดปกติของเต้านมทั้งสองข้างได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ท่าที่สอง ท่านอน หนึ่ง ให้นอนหงาย ใช้หมอนเล็กๆสอดใต้ไหล่ข้างที่จะตรวจ เช่น ตรวจข้างขวา ให้ยกแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะค่ะ สอง ใช้นิ้วมือข้างซ้ายทั้งสามนิ้ว คือนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง โดยใช้นิ้วตรวจเต้านมข้างขวา สาม กดเบาๆ กดแรงขึ้น และกดหนักขึ้นเป็นสามระดับค่ะ ให้ทั่วเต้านมและรักแร้ เพื่อค้นหาก้อนที่อยู่บริเวณใกล้ผิวหนังและก้อนบริเวณเต้านม ที่สำคัญคือห้ามบีบเนื้อเต้านมนะคะ จะรู้สึกว่ามีก้อน ซึ่งความจริงไม่ใช่ค่ะ สี่ บีบหัวนมโดยใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ บีบหัวนมเบาๆ เพื่อดูสิ่งคัดหลั่งว่ามีน้ำเลือด น้ำเหลืองไหลออกมาหรือไม่ค่ะ ท่าที่สาม ตรวจขณะอาบน้ำ ตรวจขณะที่ตัวเปียกหรือว่าฟอกสบู่ จะทำให้ผิวหนังลื่นและตรวจได้ง่ายค่ะ หากตรวจเต้านมข้างขวาให้ยกมือขวาขึ้นวางบนศีรษะ ใช้นิ้วมือสามนิ้ว ตรวจเช่นเดียวกับท่านอนค่ะ ตรวจเต้านมด้านซ้ายด้วยวิธีเดียวกันเหมือนกันค่ะ ตรวจบริเวณรักแร้เพื่อดูความผิดปกติว่าพบก้อนหรือต่อมน้ำเหลืองโตหรือไม่ บีบหัวนมโดยใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้บีบหัวนมเบาๆ เพื่อดูว่ามีสิ่งคัดหลั่ง น้ำเลือดหรือว่าน้ำเหลืองไหลออกมาหรือไม่ค่ะ วิธีการคลำเต้านมมีสามแบบค่ะ หนึ่ง คลำเป็นก้นหอยหรือตามเข็มนาฬิกา เริ่มคลำจากส่วนบนใกล้หัวนม วนเลื่อนนิ้วมือตามเข็มนาฬิกาเป็นวงกลม ขยายวงออกไปเรื่อยๆ จนถึงฐานเต้านมและบริเวณรักแร้ สำรวจเนื้อเยื่อใต้หัวนมและบีบหัวนมเบาๆ เพื่อดูสิ่งคัดหลั่งค่ะ สอง คลำตามแนวนอนขึ้นลงขนานกับลำตัว เริ่มคลำจากส่วนล่างด้านนอกของเต้านม เป็นแนวยาวถึงกระดูกไหปลาร้า โดยใช้นิ้วมือทั้งสามนิ้ว คลำในแนวขึ้นลงสลับกันไปมาให้ทั่วทั้งเต้านมค่ะ สาม คลำเป็นรัศมีรอบเต้านมหรือรูปลิ่ม เริ่มคลำจากส่วนบนของเต้านมจนถึงฐาน และขยับนิ้วมือจากฐานถึงหัวนม เป็นรัศมีรอบเต้านมถึงกระดูกไหปลาร้าและบริเวณรักแร้ค่ะ
การทบทวนวรรณกรรม สิบ เรื่อง ดังนี้ค่ะ ระเบียบวิธีการศึกษานะคะ แบบการวิจัย การศึกษาครั้งนี้เป็นการวิจัยและพัฒนา ระยะที่ สอง ศึกษาความเป็นไปได้ ประชากรนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิต กลุ่มตัวอย่างเป็นนักศึกษาโดยเลือกตามกลุ่มสาขา สาขาละ สอง คน รวม ห้า สาขาเป็น สิบ คน เป็นเพศหญิงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่ยินดีและสมัครใจเข้าร่วมการศึกษา ระยะที่ หนึ่ง การพัฒนาสื่อนวัตกรรม ระบุขั้นตอนของการพัฒนา แบบสัมภาษณ์ความต้องการใช้นวัตกรรมเป็นแบบมาตรฐานประเมินค่า สาม ระดับ คือ มาก ปานกลาง และน้อย เนื้อหา สี่ ด้านได้แก่ หนึ่ง ความต้องการใช้นวัตกรรม สอง ความสำคัญของการมีนวัตกรรม สาม ประโยชน์ที่ได้รับจากนวัตกรรม สี่ ข้อเสนอแนะการพัฒนานวัตกรรม ตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือจากผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรม และการศึกษาจำนวนนักศึกษาโดยเลือกตามกลุ่มสาขาละ สอง คน รวม ห้า สาขา ทั้งหมด สิบ คน ระยะที่ สอง ศึกษาความเป็นไปได้ เครื่องมือที่ใช้การศึกษา หนึ่ง สื่อการสอนนวัตกรรม สื่อการสอนนวัตกรรมการตรวจเต้านมที่พัฒนาขึ้นในระยะที่ หนึ่ง เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา นักศึกษาขออนุญาตใช้ของน้ำอ้อยภักดีวงศ์และนวรัตน์โกมลวิภาส ชุดที่ หนึ่ง นะคะ แบบทดสอบข้อมูลส่วนบุคคล ปัจจัยเสี่ยงและแหล่งความรู้ค่ะ ชุดที่ สอง นะคะ แบบวัดความรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมและการตรวจเต้านมด้วยตนเองค่ะ ชุดที่ สาม นะคะ แบบประเมินการตรวจเต้านมด้วยตนเองค่ะ และชุดที่ สี่ แบบประเมินความพึงพอใจค่ะ ระยะที่ สอง ศึกษาความเป็นไปได้ หนึ่ง คัดเลือกกลุ่มตัวอย่างทำการพิทักษ์สิทธิ์ของกลุ่มตัวอย่างดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง หลักเคารพความเป็นบุคคล สิทธิในการตัดสินใจด้วยตนเอง ผู้ศึกษาจะอธิบายวัตถุประสงค์ขั้นตอนประโยชน์ และความเสี่ยงของการศึกษา ชี้แจงให้ทราบว่าข้อมูลที่เก็บจะถูกเก็บเป็นความลับ การนำเสนอผลการศึกษา การศึกษาจะทำให้ภาพรวมนักศึกษา ยินดีและสมัครใจเข้าร่วมการศึกษาให้ลงนามในแบบฟอร์ม หนึ่งจุดสอง หลักคุณประโยชน์ กลุ่มตัวอย่างอาจจะยังไม่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากการศึกษาในครั้งนี้ แต่ข้อมูลที่ได้จะช่วยให้นักศึกษามีแนวทางในการพัฒนาสื่อนวัตกรรม ที่ใช้การส่งเสริมการตรวจเต้านม ความเสี่ยงที่เกิดขึ้น อาจทำให้กลุ่มตัวอย่างเสียเวลาในการเข้าร่วมการศึกษา และตอบแบบสอบถาม ซึ่งผู้ศึกษาจะเลือกเวลาที่กลุ่มตัวอย่างสะดวก สอง ให้กลุ่มตัวอย่างตอบแบบสอบถาม สาม ให้กลุ่มตัวอย่างเรียนรู้การตรวจเต้านมด้วยตนเองจากสื่อการสอนนวัตกรรม สี่ ให้กลุ่มตัวอย่างสาธิตการตรวจเต้านมด้วยตนเองและผู้ศึกษาประเมินตามแบบสอบถาม ห้า กลุ่มตัวอย่างตอบแบบสอบถามความพึงพอใจในการใช้สื่อการสอนนวัตกรรม การวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง บรรยายลักษณะของกลุ่มตัวอย่างโดยใช้สถิติเชิงบรรยายแสดงจำนวนร้อยละพิสัยค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สอง บรรยายความรู้การตรวจเต้านมด้วยตนเองและความพึงพอใจโดยใช้สถิติเชิงบรรยาย แสดงจำนวนร้อยละพิสัยค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สาม เปรียบเทียบความพึงพอใจกับเกณฑ์มาตรฐานร้อยละ แปดสิบ โดยใช้สถิติ One Simple T-test หรือ ไคสแควร์ตามผลการทดสอบการกระจายของตัวแปร ผู้ศึกษาขอจบการนำเสนอ ขอเรียนเชิญอาจารย์และเพื่อนๆสอบถามหรือให้ข้อเสนอแนะค่ะ ขอบคุณค่ะ